สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงการทำงานของนักบัญชีที่เปลี่ยนแปลงไป ในสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีระบบคลาวด์มาใช้ในการทำงานบัญชีนะครับ เราก็อาจจะต้องทำงานซ้ำซ้อนหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ฟังระหว่างสมัยก่อนกับสมัยนี้แล้วกันนะครับอ่ะอาจารย์เจี๊ยบ คุณช่วยบอกหน่อยสิครับว่าสมัยก่อนเนี่ยที่ สำนักงานบัญชีหรือผู้ประกอบการเนี่ยไม่ได้ใช้โปรแกรมบัญชีบนระบบคลาวด์เนี่ยมันเป็นยังไงในเรื่องของการคีย์ภาษีซื้อ หรือรายงานภาษีซื้อที่จะต้องทำทุกเดือน
ค่ะโดยส่วนใหญ่ก็ผู้ประกอบการก็จะคีย์ไม่เป็น
อืม
นะคะก็จะไม่มีรายงานภาษีซื้อเลย
ครับ
ค่ะก็จะมีการรวบรวมเอกสารเกี่ยวกับภาษีซื้อเนี่ยนะคะ
ครับ
ส่งสำนักงานบัญชีและสำนักงานบัญชีก็จะมีโปรแกรมเป็นของตัวเองอย่างเช่นโปรแกรม
อ่า
Express
ครับ
ก็จะเอาเอกสารเกี่ยวกับภาษีซื้อเนี่ยมาคีย์เข้าไปในโปรแกรมของตัวเอง
ก็จะเอาบิลดังกล่าวมาคีย์ลงไป
อ่าค่ะอาจารย์
ในโปรแกรม Express แล้วก็ได้รายงานภาษีซื้อออกมา
ใช่ค่ะ
พอได้รายงานภาษีซื้อออกมาแล้วทำไงต่อครับ
ก็จะมีการตรวจเช็คว่าถูกต้องเมื่อถูกต้องแล้วก็จะจัดทำรายงานภาษีซื้อและกรอกลงไปในแบบภพ30
อืม อืม นี่คือโมเดลเก่านะโมเดลเก่า
ค่ะอาจารย์ อืม
เมื่อเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไป ทั้งผู้ประกอบการและนักบัญชี หรือสำนักงานบัญชีก็ใช้โปรแกรมบัญชีบนระบบคลาวด์มันมีการลดงานบางงานลงสำหรับสำนักงานบัญชีอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ณปัจจุบันนี้นะคะเมื่อผู้ประกอบการมีโปรแกรม on cloud อยู่แล้วเราก็จะมีการสอนทางฝั่งผู้ประกอบการค่ะให้คีย์เรื่องของภาษีซื้อเนี่ยนะคะหรือบิลค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยลงไปในโปรแกรมบัญชีของผู้ประกอบการเองเลย
อืม อืม
นะคะเพราะ
ให้เขาคีย์เองเลย
คีย์เอง
อืม
สอนเขาคีย์นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วผู้ประกอบการเองเนี่ยก็
ครับ
happy ด้วยนะคะเพราะว่าเขาได้งบรายเดือน
ครับ
แล้วก็จะส่ง username password มาให้สำนักงานบัญชี
ครับ
และสำนักงานบัญชีก็จะ login เข้าไปในระบบคลาวด์แล้วก็เอาเอกสารเนี่ยมานั่งตรวจค่ะอาจารย์
อืม
ว่าเอกสารตรงกันกับรายงานภาษีซื้อไหมแล้วก็มีสิทธิ์ใช้หรือเปล่านะคะ
อืม แปลว่าในยุคใหม่เนี่ยสำนักงานบัญชีไม่ต้องเอาบิลมาคีย์ลงไปในโปรแกรมเองแล้ว เพราะผู้ประกอบการเขาคีย์มาตั้งแต่ต้นทางแล้ว
ใช่ค่ะ
สำนักงานบัญชีก็มีหน้าที่แค่เพียงไปโหลด ไอ้สิ่งที่ผู้ประกอบการคีย์ลงไปออกมาเป็นรายงานภาษีซื้อแล้วก็มานั่งตรวจเลย
ค่ะมาตรวจว่ารายงานภาษีซื้อถูกต้องและมีสิทธิ์ใช้หรือเปล่า
โอเค มันก็เป็นการลดงานลง คราวนี้ผมจะขอกลับมาที่นี่ครับสำนักงานบัญชี Yellow ครับ ท่านนี้เขากำลังนั่งทำอยู่เลยนะครับ ภาษีซื้อ ในคุณลองบอกสิครับว่าในฐานะที่คุณเป็นนักศึกษาฝึกงานเนี่ย คุณมีลักษณะการทำงานยังไงในการที่เอารายงานภาษีซื้อจากที่ผู้ประกอบการเนี่ยเขาคีย์กันมาตั้งแต่ต้นทางแล้ว คุณทำยังไงครับ ลักษณะของคุณ เอาขอให้ออกจากระบบก่อนแล้วเข้าใหม่ให้ดูหน่อยนะครับ ทำยังไง
เพราะว่าเราจะเข้าระบบคลาวด์ค่ะอาจารย์
เราจะเข้าระบบคลาวด์ ซึ่งตรงนี้นี่ ผู้ประกอบการเขาจะต้องส่งข้อมูลมาให้เราใช่ไหมอาจารย์เจี๊ยบ password ต่างๆเพื่อให้นักบัญชีของเราในสำนักงานบัญชีเปิด
ใช่ค่ะ
พอคุณเปิดเสร็จทำไงต่อครับ เข้าโปรแกรมแล้ว
แล้วก็เราก็จะไปเอาภาษีซื้อมาค่ะ
ครับ คุณก็เอารายงานภาษีซื้อมาที่เขาคีย์มาใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วคุณก็จะเซ
ค่ะเลยเราจะเข้า
ฟลงที่เครื่อง
ค่ะเราจะเข้าไป save ลงในเครื่องค่ะ
ครับ หลังจากนั้น
เราก็จะปริ้นออกมาค่ะ
พิมพ์ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
พิมพ์ออกมาอย่างนี้แล้วคุณก็มานั่งตรวจเลย
ค่ะ
นี่นะ คุณก็เปิดมันใช่ไหมครับเนี่ยเปิดมันมันก็จะได้อย่างนี้เสร็จ
แล้วก็ปริ้นออกมาเลยค่ะ
พิมพ์ออกมาก็เป็นหน้าตานี้
ค่ะ
แล้วก็นั่งตรวจอาจารย์เย็บคิดว่าเป็นยังไงครับลดเวลาการทำงานได้เยอะไหม
ค่ะอาจารย์ก็จะลดการทำงานได้ค่อนข้างเยอะเลยเพราะเราไม่ต้องคีย์ใหม่
แล้วค่าจ้างทำบัญชียังราคาเดิมไหมหรือถูกลงกว่าเดิม
ราคาลดลงค่ะอาจารย์ก็จะมีการคุยกับผู้ประกอบการว่าถ้าเกิดผู้ประกอบการเนี่ยคีย์เองนะคะค่าทำบัญชีจะลดลงเหลือเท่าไหร่แล้วผู้ประกอบการจะได้อะไรบ้างอย่างเช่นได้ในส่วนของงบการเงินรายเดือนซึ่งสามารถตรวจเช็คได้ตลอดอยู่แล้วค่ะ
อืม